ชิลไปไหนพา Check In นั่งเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมกินกุ้งเผาเนื้อเด้งดึงและบุฟเฟ่ต์สุดอร่อยอีกมากมายที่ Smile Riverside Cruise ซึ่งทริปนี้เราไปขึ้นเรือกันที่ ICON SIAM ค่ะ ใครนำรถส่วนตัวมาจอดฟรีไปเลย 4 ชั่วโมง โดยเป็นการจอดฟรี 2 ชั่วโมงแรกจาก ICON SIAM และ 2 ชั่วโมงถัดไปของทางเรือ ใครที่ไม่มีรถก็นั่งรถไฟฟ้า BTS สายสีทองมาลงที่ ICON SIAM ได้เลย สะดวกสบายสุดๆ มาถึงแล้วก็ไป Check In รับตั๋วกันก่อนบริเวณท่าเรือที่ 1 ตอน 6 โมงเย็น โดยจะมีโต๊ะลงทะเบียนของ Smile Riverside Cruise ให้เราไปรับตั๋วที่ระบุโต๊ะที่นั่งและมีสติกเกอร์สำหรับติดหน้าอกเสื้อเอาไว้ จากนั้นก็ไปรอลงเรือที่ท่าเรือที่ 2 ค่ะ โดยบริเวณท่านี้จะมีเรือของหลายเจ้ามากเลย แต่ของเราเขาจะแบ่งเป็นแถวให้เราได้ยืนรอเรือ ไม่ต้องกลัวงงเลย จากนั้นเรือก็มาถึงตอนเวลาทุ่ม 15 ค่ะ เรือจะเป็นเรือ2ชั้น รองรับได้ประมาณ 320 ท่าน ชั้นล่างจะเป็นโซนห้องแอร์ ส่วนชั้นบนจะเป็นโซนกึ่ง outdoor คือจะมีหลังคาคลุมบริเวณท้ายเรือ ส่วนด้านหน้าหัวเรือจะเปิดโล่ง ไม่มีห้องกระจกหรือโซนห้องแอร์ ทั้งสองชั้นจะมีไลน์บุฟเฟ่ต์พร้อมกับการแสดงดนตรีสดทั้งสองชั้นกันเลยค่ะ แต่บริเวณชั้นบนจะมีการแสดงโขนให้ชมด้วย โดยเราสามารถเลือกนั่งได้ทั้งสองชั้นเลยล่ะค่ะ ราคาเดียวกัน ทุกที่นั่งบนเรือจะมีเสื้อชูชีพให้บริการทุกที่นั่ง มาดูลายอาหารกันบ้าง ไฮไลท์ก็ต้องนี่เลยกุ้งแม่น้ำเผาที่เนื้อสดเด้งดึงอร่อยมากๆ แซลมอนสดๆ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ซูชิ สเต็ก สปาเกตตี้ ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ หมึกผัดพริกไทยดำ ทอดมันปลากราย นักเก็ตไก่ เฟรนช์ฟราย ขนมหวานไทยและผลไม้รวมแล้วประมาณ 30 เมนูจุกๆ โดยราคาบุฟเฟ่ต์จะรวมเครื่องดื่มต้อนรับ 1 แก้ว ชากาแฟร้อนและน้ำเปล่า สำหรับการแสดงจะเป็นวงดนตรีเล่นเพลงสากลยุคประมาณ 70 ถึง 80 ค่ะ พร้อมกันนั้นยังมีการแสดงโขนให้ชมกันด้วย เรือจะแล่นจากท่า ICON SIAM ไปยังสะพานพระราม 8 ค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่น้ำขึ้นสูง เรือจะเปลี่ยนเส้นทางไปทางสะพานกรุงเทพแทน ใช้เวลาล่องประมาณ 2 ชั่วโมงก็กลับมาส่งที่ท่าเรือ ICON SIAM ตอนเวลา 3 ทุ่มครึ่ง ใครสนใจทริปล่องเรือทานบุฟเฟ่ต์สุดอร่อยแบบนี้ ก็ติดต่อแอดมินมาได้เลยนะ
อยากได้ประสบการณ์แบบนี้แคปภาพหน้าจอ แล้วทักข้อความมาจองกับชิลไปไหนได้เลยครับ มีทีมงานบริการตลอด 7 วันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครับ จองกับชิลไปไหน จองปลอดภัย ไม่มีชาร์จเพิ่มครับ